ตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้
ผี ผีอยู่ผีอยู่ข้างนอกข้างใน
ผีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้
ฟิลใจเย็นฟิล
มาไหนอุณหภูมิไหน อุณหภูมิอันนี้เว้ยเนี่ย
ผีจะเล่นแล้วฟิลผีจะเล่นแล้วฟิลฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์ไหนก็ไม่รู้
สดใหม่ทุกเช้าอ่ะ
เมา
อร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮาฟาร์มเฮา
ฟิลเดี๋ยวก็ตกรถตายห่า
เออเดี๋ยวติด bug ก็ไม่นี่ เดี๋ยวติด bug อือหยิบกุญแจได้ชนะแล้ว
เออเราอย่าลืมมาบอกภารกิจนะไหว
อย่าลืมนะสาธุชนทั้งหลายหนังสือมีค่า
เออลืมอ่านภารกิจลืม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 ให้เพื่อนเห็นผีนี่หว่าไงย่าไอ้
อ่านภารกิจแล้ว
ไอ้เพื่อนถ่ายรูปผี
ฮะ
ขอตั้งแต่แรกเบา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  เบาไหวเบา
โอ้ยช่วยหูฉันด้วย
ให้เพื่อนเห็นผี
อ่ะ
ระหว่างไล่ล่า เออ ให้เพื่อนเห็นอีเวนต์ด้วย แล้วก็ถ่ายรูปผี ผีชื่อเอพริลโรสเวล
ไอพี่ฟูเดย์
โรสเวลโรสเวล
ลอสเวล
Yes, lost well.
โรสเวล
อืม
เอพริล
นี่มีกี่ชั้นนะไกด์สองชั้นใช่ไหม
และเอพริลเหอะง่ายกับชีวิตดี
บ้านนี้เหรอ
สอง
สองชั้นมั้ง
สองสองชั้นใช่ไหมโอเค
มีหน้าหลังปะ
เอ้ย
ไม่แน่ใจเลย
ไหวกดบีหน่อยไหว
ห้องไฟอยู่ไหนนะ
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะไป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  ไหว
ขอเช็คผีก่อนนะ
ไปข้างบนกัน
นอนอยู่นี่สีดุ้งหมดแล้ว
ไปเปิดไฟ
มา มาสิ
เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้ดูห้องนี้เลยไฟมันอาจจะอยู่ห้องนี้ก็ได้นะ
อะ
อยู่ไหนมิ้นมันอยู่ไหนเนี่ย
ใครเล่นกีตาร์ที
โอ้ยตกสะดุ้ง
ไหวไหวลืมกดบีไหวลืมกดบีไม่ได้ยินด่านนี้
<laughs>
บุด
กว้างอ่ะ
โอ้ยมิ้นอยู่ไหนมิ้นอยู่ไหนมิ้นอยู่ไหน
ไหวอยู่ไหน
มิ้นอยู่ไหน
ก็บอกแล้วให้ใส่แว่น
มิ้นอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เขาอยู่กันสามคนเนี่ยอยู่ไหนคนเดียวเนี่ย
มาแล้วมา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 
ฉันอยู่ห้องครัวเนี่ย
ไม่มีข้างล่างไม่มีไม่มีไฟข้างล่างไม่มีไฟ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
เอาเวลาขึ้นไปหาไฟกันไป
อ้าว อ๋อมีห้องนึง แล้วเราจะแยกประตูกันทำไม นี่ไงตู้ไฟ
Where are you got?
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีขวานด้วย Ghost where are you?
Hello.
Ghost talk to me please
Can you hear me?
ผีชื่ออะไรนะ
ไกด์อยู่ไหน
อยู่ห้องนอน
เฮ้ยไม่ได้ยินเหมือนควันเลย
เราจะเจอห้องผีแล้วอ่ะ
เออ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ห้องนอนบันไดขวามือ ไม่ใช่ห้องนอนเออห้องนอนแหละ
จะลงบนห้องนอนไหมห้องนอนไหม วอหนึ่งเรียกวอสอง
Where are you?
ขวาเลยไกด์
โอ้ไหวแล้วเราแบบขึ้นมาเปิดไฟห้องนี้กันแล้วสุดยอดเรานี่มัน
เราเป็นคนมั่นสองอุ้ยมิ้น
อะไรเท่าไหร่ว้าย
ตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้
ผี ผีอยู่ผีอยู่ข้างนอกข้างในอ่ะ
ผีอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้
ข้างใน ข้างในแน่นอน ข้างในผีอยู่ข้างใน
อินเอฟ
แต่ทำไมมันมันมองข้างนอกวะ
สองตรง
ขอโทษเมื่อกี้ใส่เอฟเฟกต์
ประตู เออตกใจเหมือนรันตกใจเหมือนรัน
เหมือนลันล่ะ
ไป เอฟ สอง เหมือนรัน มันไปเอาสมุดก่อนไปเอาสมุดมันกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เราไปเอาเครื่องวัดอุณหภูมิ เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยช่วยด้วย แม่งผีโผล่อยู่นี่ รักกันจริงทิ้งกูหมด
ไก่มันยังโหยเลยไก่มันยังโหยเลย
ไม่ได้เอากล้องมาดิ
ไหวเมื่อกี้กูบอกว่ากูมาเอาอะไรนะ
ไม่รู้
เออ
ลุกขึ้นมาไม่มีใครอยู่บนห้องเลยโดนคนเดียวเลย
หล่อนจะเอาอะไร ใช่เหรอมันล่าเหรอ ไหวเมื่อกี้กูบอกว่าจะเอาอะไรวะเมื่อกี้
<laughs> กูเชื่อเลย
จะเอาสมุดแต่สมุดไม่มี อ๋อจะเอาอุณหภูมิอุณหภูมิมาไหนอุณหภูมิอยู่ไหน
ฟิลใจเย็นฟิล
อุณหภูมิอันนี้เว้ยเนี่ย
ผีจะเล่นแล้วฟิลผีจะเล่นแล้วฟิล
อันนี้ไง
ฟิล
งั้นพี่เขาก็เอาไปแล้วดิพี่ฟิวอ่ะเห็นพี่ฟิวถือ เออ เออ อ้าวแล้วนี่จะเอาอะไรดีวะเนี่ย กว่าเพื่อนจะหายสงสัยเอาผีล่าหักคอในบ้านหมดแล้วเนี่ยไฟดับพี่ๆไปนั่น
ใครที่ยังรอดอ่ะมาเปิดประตูให้ด้วย
โอเคนึกว่าตายกันหมดโถ
พี่ฟิวตาย
มิ้นเราทำตัวมีประโยชน์เว้ยมิ้นเร็ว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 
เฮ้ยเราจะทำตัวให้มีประโยชน์อยู่เนี่ย
ไอ้มิ้นเปิดไฟสองรอบทำไม
ไปเร็วไปเร็ว
มันโคตรกินซีไนตี้เลยบอกไว้ก่อน
ฮัลโหล พี่อยู่ไหนอะ
โยเกลือแล้วโยเกลือแล้วโยเกลือแล้วโยเกลือโยเกลือแล้ว
อะไรคือโยเกลือ
โยเกลือโยนเกลือแล้วโยนเกลือแล้ว
ทำไมไม่เปิดไฟ
อุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่
เอ้าไฟอยู่ห้องโน้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาแล้วมาแล้วอ้า เอื้อ ตายอีกแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเรา หมดแล้วหมดแล้ว
อุ๊ย ไรจัว
ทำไมมันล่าโหดจังอ่ะมันล่าไวมากเลย